Your team has reclaimed a crucial kill.
Pode de pé gosta, com nina, nina. Meu é rancor de boca, eu fico sonhar. Valeu minha vida por você, não tá no céu.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ORANGEz นะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin DiaoChan อันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งสุ่มไปเนาะ skin นี้เลย skin Treasure Forest เนาะ เป็น skin ระดับสูงสุดของเกม Honor of King เนาะ
赐予美，
สวยมากดูกี่รอบก็สวย
也赐予看见美的眼睛。
我方挑选英雄。
เลิศ แล้วก็มาดูนะว่าเอฟเฟกต์ในเกมเนี่ย มันจะสวยสมราคาหรือเปล่า กับราคา 4,000 บาท
光阴恒久。
เนาะ นี้เปลี่ยนร่างสวยมาก หน้าโหลดก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเราใส่ภาพ 3D มานะ นี่ถ้าเราอันนี้คือขยับจอนะ ขยับจอก็จะประมาณนั้นเนาะ
欢迎来到王者荣耀，
โอเค เริ่ม
享受比赛。敌军还有5秒到达战场，
尊重对手。
请做好准备。
นี่เอฟเฟกต์ออกจากบ่อ
全军出击！
สวยมาก ปลูกต้นไม้เลิศอะ
生命总趋向更远方。
开始撤退。
จังหวะนี้เราเห็นกลางบวกกันอยู่เนาะ เราก็เลยมาช่วย นี่
三中单可以。
First Blood เราก็ตีปูอยู่ช็อตนี้ไม่ใช่ปูเขาเรียกว่าอะไร ถุงน้องถุงเงิน น่ารักมาก เราตีเสร็จเราถึงจะเปิดแท่นวาร์ปเนาะ นี่ เปิดแท่นวาร์ปเอ้ย นี่น้องมูหลานอ๋อชี้เข้ามาเปิดเราเวอร์ สวนค่ะ สวน สวน
灿灿伏击，
เออ หนี
风旭日。
ฝากไว้ก่อน หนีเวอร์
灿灿伏击。
ช็อตนี้เราก็วาร์ปลงมาเนาะ เพราะว่าเอา item อันนี้วาร์ปมา
灿灿伏击。
สกิล Challenger วาร์ปเนาะ นี่ลำค่ะ ลำค่ะ ว้าย อีนี่สารแหน่มากเวอร์อ๋ออย่าทำฉัน ฝากไว้ก่อนเถอะ ลุมเก่งเจอเหรอ
抱歉了。
ยังไงคะมูหลานยังไงคะมาสองตัวสองตัวนี้ไม่กลัวค่ะสองตัวนี้ไม่กลัวมาเลยมาเลย สองตัวนี้สู้ได้นะแกเพราะว่าไม่โดนตัดเลือดเนาะ หนีกันไปหมดเนาะไม่มีใครกล้าสู้หรออ้าวนี่ เพื่อนเรากำลังจะมาเติมแก เอาไว้ก่อนลำก่อนลำก่อนเลิศฆ่ามันนะให้ได้ให้ได้ให้ได้ ยกเลิศ เลิศ
与艺术以无瑕的诠释，与诗章以终极的意义。
แก นี่เรามีท่าอันนี้นะท่าสามศพอ่ะกดสิ
无法拥有的美丽。
นี่นั่งกระเช้าเวอร์ท่าสามศพ เป็น skin ระดับ Treasure เนาะจะมีแต่ว่านี่เป็น Treasure อู่ชวงก็คือมีทั้งหมดเลยอ่ะมาจ้า
发起进攻，
ลำจ้าลำจ้า
开始撤退。
ที่ดอกอีนี่ลุมอีกละ มาค่ะมาค่ะ
An enemy has been slain.
โอเคเรานะไม่น่าไหวอ๋อ อีนี่อ๋อ อย่าทำฉัน แก อ๋อ นางฆ่าฉันจนได้
请求集合。收到。
เพื่อนมาเติมแล้วแกเพื่อนมาเติมแล้วเก็บให้หมดนะเก็บให้หมด
开始撤退。
อ่ะยังไงยังไง
收到。发起进攻。
ตายแทนปะเนี่ยตายแทนปะเนี่ย โบโอเคตายได้ไหมเลิศได้หนึ่ง ว้ายตายไหมเนี่ย โบะ
一朵花的美丽，
เลิศ
它曾经凋。
ดาจีเก็บหมดจ้าแล้วฉันวาร์ปมาอะไร <laughs> ช็อตนี้ก็คือเห็น carry มันอยู่ในพุ่มเนาะก็เลยบิงยัดพุ่มไปเลยเพราะว่า skill DiaoChan เนี่ยสามารถ บิงใส่พุ่มได้เนาะ ก็คือถ้าศัตรูอยู่ตรงนั้นก็คือมันก็ยังจะปล่อย skill เลิศนี่ลำค่ะลำ โอ๊ยอีตัวนี้อีกแล้วแกโอ๊ยอีมูซาชิเป็นอะไรกับฉันเนี่ยแก๊งแต่เลนฉัน เลิศฆ่ามัน อุ้ยเลือดไม่ลดเลยเอาอีนี่ก็ได้กระตุกกระตุก เอฟเฟกต์เวอร์เกินไง มาจ้า มูลานคือเลน carry เลเวอร์อ่ะแก้แค้นให้แล้วค่ะ ลำค่ะ1 2 1 2เลิศ
星沙月影。
ด้านขวาแก มันรอดไหมโอเคมันรอด ช็อตนี้คือมาลุมมาตุ้มมาก
我的。
ลาดช่ำๆ เข้าเลยค่ะ เฮ้ยแกโอ๊ย โอ๊ย stun อ๋อ ล็อกขาโอ๊ยแกเอามาก่อนเอามาก่อน
发起进攻。
โอเค
收到。
เกือบตาย stun อะไรเยอะแยะเยอะแยะนะคะ มาจ้า ยืนชาร์จหรอนี่โป๊กไปเรื่อยๆโป๊กไปเรื่อยๆแกนี่ตายเลย แกอ๋อยกสาม เอาเพื่อนหายเพื่อนหายอีนี่ตายไหม นี่โอ้ไม่โดนแก อ๋ออย่าทำพี่อย่าทำหนู พี่อย่าทำหนู ได้อยู่ได้อยู่ ulti จะมาแล้ว ulti จะมาแล้ว ยังไง มีโรคจิตไล่โอ๊ย
枫叶如云，
กด auto แก <laughs> กด auto ป่ายังไง
开始撤退。
将你
อีป่ามันเยอะไปหรือเปล่าอะลำตรงนี้ก่อน เอาลำอุ้ยมันแปด
开始撤退。
อ๋อมันยังมีพุ่งอีกเหรอโอเคจบหนีก่อนหนีก่อนป่าก็ตายตายหมดเลย
抱歉了。开始撤退。
หนีก่อน อีนี่เนียนเนียนดันวาร์ปมาเลยค่ะ
无权光美，
มาจ้ามาจ้าดันละจ้าดันละจ้าดันละจ้า
明月春阳。
ปึ้มตายไปเลย ช็อตนี้เราก็มารวมเอามังกรเนาะแต่ว่าป่าเราเหมือนจะสงสัยว่ามีแบบตัวหรือเปล่าก็คือมีจริงๆก็คือป่าฝั่งตรงข้ามเนาะนี่ตายไปเลยค่ะแล้วป่าเราก็ตายด้วยด้วยกัน <laughs> โดนมังกรตีตาย แรงเกิน ช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะบวกกันแกฉันก็เลยเปิดให้เลยนี่ลำ ลำลำลำสี่ตัวเป็นไงล่ะ มันไม่เลือดไม่ลดเลยแกมีแต่เราจะตาย ถอยก่อน เอามูหลานเข้าแกได้นะเนี่ย เลิศ หลบปุ๊บดิจิตอล ไปไล่เลิศ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้สวยงาม อีนี่มันเอามังกรปะเอา dark มันเอา dark แน่ๆ
如叶落，
นี่
红叶。
บุ๊บ เลิศลูกคุณหนูอ้าเลิศเกิน ลาได้จ้า อีนี่เนียนอีกละ มาจ้า นางยืนมอบเลยแก นางโดนดัก5ตัวนางยืนมอบ นี่มาดูไอ้นี้ดีกว่า
艺术以无瑕的诠释，
สามศพ ของล่างฟ้าเนาะนั่งกระเช้าสี
以诗章，
น้ำเงิน
以终极的意义。
เลิศอะ ไม่ดิมันเหมือนเป็นแบบคือภาพวาดมาจาก ลำ ตายหมดตายหมด เลิศ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เลิศนูเอฟเฟกต์ฉ่ำมากนี่คือเอฟเฟกต์ที่ สามารถเก็บ5ตัวฝั่งตรงข้ามได้เนาะถ้าเรามีส่วนร่วมในการเก็บ5ก็จะ เอฟเฟกต์แบบนั้นเลยสวยมากทางจอเราไม่ใช่เห็นแค่ของเราเนาะเห็นของเพื่อนด้วย นี่ชนะแล้ว เกมนี้ก็ได้รับชัยชนะเนาะ Victory เลิศ ก็ จบการรีวิวแค่นี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะใครชอบ skin นี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน วันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย